สวัสดีค่ะทุกคน
สวัส ดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอมะ
คอไหม คอไหม
คอมะเพื่อนสาว
คอมาจ้าคอมาเถอะจ้าอยากคุยอยากจะเล่าก็คอ
คอมะ ว่า เรื่องว้าวุ่นวันนี้
อ่ะเรื่องอะไรเรื่องวาวุ่นอะไรก่อน
ต้องหัวใจกันเริบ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 
นายวันวันตอนเนี้ยเพราะว่า เพื่อนมีปัญหา
ใจกำเริบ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 
เอ้า ว่ามันยุด เอาว่ามันยุดเดี๋ยวในออต้องโทรเบอร์อะไรนะ
911.
โอ้ same thing.
Are you 911?
Yeah.
Hour is 000 000.
Oh, I see.
Yeah. Let me check. Let me check. I've never called her.
ต่อติดตายโทรไปเลยต่อติดตายเบอร์นั้น
ติดตามมึงนะ
มึงจะโทรจริงเหรอ โทรมาเรียกตัวเองถูกไหมเรามารับกูทีอ่ะ
ใช่ 000 is like emergency call in Australia.
That's so
Triple
cool. I like it.
ง่ายดี
ต่อติดตาย
ต่อติดตาม
เบอร์นั้นเลย EP 5ของพวกเรานะคะ เอาห้าข้างหนึ่งโอเคก่อนที่เราจะเริ่ม topic นี้เนาะพี่สาวสุดที่รักของเราประสบปัญหาในเรื่องนี้อยู่ความสัมพันธ์นี้อยู่ทีนี้เขาก็ทักเรามาหลังไมค์เราก็เลยอยากจะมาพูดคุยกันเรื่องนี้ให้คำปรึกษากับพี่สาว
คนคน โอเค
ก็แชร์ให้ทุกๆคนได้ฟังนะเผื่อว่าทุกคนมีความคิดเห็นมีทางออกต่างๆใดๆก็มาแชร์กันได้นะคะ โอเคความสัมพันธ์ที่มันมีความระหองระแหงอะเกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งความไม่เข้าใจนิสัยไม่เข้ากันต่างๆนานา
อืม โอเค
จนเขามาบอกเราว่าเรากลับมาเป็นเพื่อนกันดีกว่า เขาคงรู้สึกว่าไอ้ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ตอนเนี้ยมันไม่
โอเค
work
โอเค
มันไม่ work ต้องเป็นอย่างนี้จ้ะฮัลโหลมันเป็นอย่างนี้ก่อน
โอเค
ก็เราจะทำยังไงอะ
ถ้าเป็นฉันเหรอ ฉันจะรุนแรงนะแต่ว่าฉันพูดความจริงว่าฉันจะไม่ chasing ผู้ชาย
โอเค that's a good thing.
Chasing คือการไล่ตามผู้ชายมันเป็นหน้าที่ของผู้ชายที่ต้อง chasing ผู้หญิง มันก็มันไม่ใช่อย่างนั้นว่ะพูดอย่างนั้นก็แรงเกินไปอีกลี่ว่าไง แต่ first of all
เออ chasing อ่ะมันสลับกันได้
เออมันสลับกันได้แต่
ว่า in the first place อะ เราต้องให้เขาเป็นคน take an action ก่อนเขาต้อง prove ก่อนว่าเขาอะเห็นความสำคัญเรานะในตอนแรกมันก็ต้อง prove ก่อนว่าโอเคฉันชอบผู้หญิงคนนี้จริงๆฉันอยากทำเพื่อเขาฉันอยากมีเขาอยู่ในชีวิตเขาก็ต้อง prove ก่อนว่าเขาต้องการจริงๆแต่หลังๆอะความเป็นผู้ชายอะเขาพยายามจะ
โอเค
ต่อสู้เพื่อสิ่งที่เขาต้องการ
อืม
แล้วเขาได้รับมันแล้วอะ
อืม
เขาได้รับชัยชนะแล้วนะ เหมือนมึงได้รับชัยชนะแล้วมึงก็โอเคกูได้รับแล้วเว้ย พอมีมันแล้วมันก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรแหละ
เออผู้ชายไม่รู้สึก
ในช่วงนั้นมันอาจจะแบบว่าอาจจะเป็น part ของเราหน่อยที่แบบ ไปปลุกหน่อยอะไรหน่อยให้มันมีไฟอะไรขึ้นมาหน่อยถูกต้องไหมมันก็เหมือนแบบซึ่งกันและกันในจุดนั้นน่ะที่มันเกิดขึ้นน่ะถ้าเขาเป็นคนเอ่ยปากนะทำถูกแล้วแหละไม่ต้องไป chase เขาผู้ชายมันบักเดียวอะ คือเหมือนถ้าเขาเลือกแล้วนะที่เขาจะทำแบบนี้คือเขาคิดมาแล้วนะการตัดสินใจของเขาอะเขาเลือก
อือฮึ
ซึ่งกูก็เคารพไหมถ้าเป็นกูกูก็เคารพนะ
การตัดสินใจของผู้ชายเหรอ
ใช่
โอเค
กูเคารพเพราะว่าเราจะไปทำให้เขาเปลี่ยนเหรอ
อย่าไปรอให้ผู้ชายเปลี่ยนตัวเองเพราะว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นแหละ เอางี้ ผู้หญิงมันจะมีความรู้สึกแบบอุ๊ย ตอนแรกเป็นยังไง10 ปีผ่านไปก็ต้องเป็นอย่างนั้น มันไม่ใช่มันจะต้องหวานกันขนาดนั้นเลยนะสมมติว่าวันแรกอยู่เข้าใจกันใช่ไหมโอเครักในการที่คนคนหนึ่งเป็นแบบนี้อีกคนคนหนึ่งเป็นแบบนี้ผ่านไป10 ปีความเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันก็ต้องมาถึงจุดนี้ด้วยกันอะเข้าใจปะมันไม่ใช่ว่าแบบว่า ถ้าผู้ชายมาอย่างเงี้ยแล้วผู้ชายลงไปนิดนึงอะผู้หญิงมันจะรู้สึกเลยเว้ย
แน่นอน
ถ้า energy ผู้ชายลงนิดนึงอย่างเงี้ย ผู้หญิงมันรู้สึกเลยไปได้ยินคำหนึ่งมาเขาบอกว่า ผู้หญิงอ่ะมันจะเริ่มจาก0ถึง100อ่ะมึงผู้ชายอ่ะมันจะเริ่มจาก100แล้วก็ลดลงอ่ะ นึกออกไหม
เข้าใจ
เออ
เพราะว่าเหมือนที่กูพูดไปก่อนหน้านี้ว่าผู้ชายมันจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้แล้วพอได้แล้วมันอาจจะแบบไอ้ความรู้สึกอะมันอะ
ใช่ ก็ ถูก
ก็จะลดลง
ใช่แล้วกลับกันนะกับผู้หญิงนะ ความรู้สึกมันเริ่มจากศูนย์นะมึงใครก็ไม่รู้เข้ามาในชีวิตกูตอนนั้นอะไม่มีมึงกูก็ดีอยู่แล้วนึกออกปะ
อือหือ
ทีเนี้ยผู้หญิงเวลามันเปิดใจอะ มันเริ่มเรียนรู้คนคนนั้นไปเรื่อยๆอะมึงทีนี้แหละ process นี้แหละมันทำให้ผู้หญิงอะลดกำแพงของตัวเองลงเรื่อยๆอะแล้วเปิดรับคนคนนี้เข้ามาไม่ว่าคนคนนี้จะทำไม่ดียังไงอะเราก็จะแบบนับ นึกออกปะนับว่าข้อดีของเขามีอะไรข้อเสียของเขามีอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วผู้หญิงก็จะแบบไม่เข้าใจอะแต่ว่าผู้หญิงอะมันจะมีความรักไปเรื่อยๆอะมึง แล้วก็ ความรักของผู้หญิงคือกูรู้สึกว่าการที่เขารับได้ในสิ่งที่ผู้ชายเป็นอะ นั่นคือความรักของผู้หญิงนะ ฉันว่า รับได้ในสิ่งที่ผู้ชายเป็น นึกภาพตามได้ไหม
ความอดทนของผู้หญิงมันมีมากกว่า
เออ ผู้หญิงเลยลดการ์ดลงมาไง กำแพงที่มัน เข้าใจปะ ป้องกันหัวใจตัวเองตรงเนี้ย มันลดลงมาเรื่อยๆมันน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่ามันพยายามที่จะเข้าใจคนคนนั้นให้โอกาสคนคนนั้นเรื่อยๆซ้ำๆๆๆอะไรอย่างเงี้ย เก็ตปะ แต่ผู้ชาย
แต่เอา จริงๆอ่ะในจุดนี้อ่ะก็เห็นมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะ เราพูดไม่ได้ทั้งหมดหรอกเพราะเราไม่ใช่ผู้ชายได้ไง
เออก็จริง
เก็ตป่ะเพราะว่ากูก็เคยเห็นผู้ชายหลายคนนะ ที่ก็
ที่ทำแบบนั้นใช่ไหม
อดทนกับยา
กับผู้ กูละปวดหัว
อันนี้พูดจริงว่ามันแล้วแต่คน
ทีนี้เนี่ยซิสมาคุยกับซิสก่อนที่เกิดมา
ขอลดสถานะเป็นเพื่อนกัน
ลดสัมพันธ์ ด้วยความที่เราไม่รู้เว้ยว่าคนสองคนมันเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้แต่ว่าถ้าเป็นมึงจะทำยังไงถ้าเป็นกูจะทำยังไงอย่างนี้ดีกว่าถ้าเราวันเนี้ยโดนผู้ชายมาขอลดสถานะกูจะทำยังไงมึงจะทำยังไง
อืม
ฉันยอมรับเลย accept มันก่อน
อืม
ยอมรับว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปละ แล้วจะไม่ฝืนทีเนี้ย จะไม่ฝืนจริงๆขอไม่ฝืนอันดับหนึ่งคือยอมรับณจุดที่มันเป็นเกิดขึ้นตรงนี้ก่อนเสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไป working on yourself harder เอาเวลาไป ทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองมากขึ้น ยกตัวอย่าง หา hobby ทำ หากิจกรรมทำ hang out กับเพื่อน หันไปมองคนรอบข้างว่าถ้าไม่มีผู้ชายคนนี้ มีใครอีก หรือว่าทำอะไรเพื่อตัวเองได้บ้างอีก เข้าใจปะ จากที่อยู่ใน relationship นั้นอะแล้วทีเนี้ยเรา ให้ไปทั้งใจอะให้ไปทั้งพลังงาน energy ทุกสิ่งอย่างเราไปโฟกัส on คนคนนั้นใช่ปะแทนที่จะไปเอาแต่เวลาไปนั่งคิดกับเรื่องเขาอะ keep yourself busy อันนี้กูนะอันนี้คือกูนะกูจะ keep myself busy เลยเพราะว่ากูมีเรื่องเยอะแยะมากไอ้1 2 3 4 5เนี่ยกูมีเรื่องรอให้ตัวเองทำเยอะมากคือกูจะค่อนข้างที่จะเวลาเจออะไรที่มัน toxic กูก็จะทำอย่างนี้เลย เวลากู overthinking about something แล้ว
Keep energy นะ
ใช่ keep energy นั้นอะมันลงที่ตัวเองเว้ยแล้วก็ไอสิ่งที่ keep energy มันลงที่ตัวเองอะคือมันจะต้องเป็นข้อดีกับตัวเองด้วยนะ
อืม
หมายถึง กูไม่ได้คิดหรอกว่ากูจะสวยขึ้นเพื่อที่จะให้มันกลับมา กูคิดว่ากู worth มากกว่านี้เยอะกูจะคิดอย่างนี้เลยถ้าผู้ชายคนเนี้ยเขาไม่ใช่สำหรับเราแล้วอะขอไม่ฝืนเลย อันนี้คือถ้าเกิดขึ้นกับกูนะกูจะขอไม่ฝืนเลยขอตัดขอแบบถ้าเขาตัดเราขนาดนั้นอะ มันถึงเวลาละที่อยู่จะต้อง accept แล้วก็ก้าวต่อ มันอาจจะยากนะตอนแรกแต่ว่าลองมองรอบข้างว่าถ้าเราไม่มีคนคนนี้อะ เราทำอะไรได้บ้างเพื่อนเรามีไหมครอบครัวเรามีหรือเปล่ามีใครที่คอย support หรือว่าเรา support ตัวเองมากพอหรือยังเอาเวลาไปทำอะไรกับตัวเองมากพอหรือยังทำให้ตัวเองดีขึ้น improve yourself. This is pretty much me. Keep yourself busy. I will just do this เพื่อที่จะไม่ต้องไป overthinking เรื่องนี้อ่ะ จริงๆนะมันก็ช่วย
มันช่วยมาก
แล้วมึงอะถ้าเป็นมึงมึงทำไงลี่
โอ้ยากเลยอ่ะไม่เคยมีประสบการณ์
เจอผู้ชายมาบอกว่าลดสถานะเธอะ
ลดสถานะเธอก็ลดอะสิทำอะไรได้อะค่ะหลังจากนั้นจะทำยังไงเหรอก็คงช็อกอยู่ ช็อกก่อนเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันอยู่ในจุดที่กูแบบคนนี้แหละอย่างเงี้ย
แน่ อืม
มันช็อกแหละมันเหมือนเสียศูนย์ไปนิดนึง
อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าถ้ากูจะเลือกใครสักคนหนึ่งอะมันไม่ง่ายไง
เสียศูนย์ไปชุดหนึ่ง
แต่หมาย เสียศูนย์แน่นอนแต่ว่าหมายถึงว่าการทำงานอะไรต่างๆก็ยังต้องดำเนินต่อไปนะ ใช่
ใช่
แต่อาจจะถามเขาแหละถ้าได้คำตอบมาแล้วว่าอ่ะเข้ากันไม่ได้แหละนิสัยไม่เหมือนกันถ้าจะให้กูเปลี่ยนไปเป็นแบบที่เขาต้องการอ่ะ มันกูทำไม่ได้
อืม อย่าหาทำ
เออเอออย่าหาทำ
ที่แล้วเพิ่งบอกไปว่าอย่าเปลี่ยนตัวเอง
อย่าหาทำเพราะว่ามันไม่ยั่งยืนค่ะ มันก็กลายเป็น
ยูมีคุณค่าในตัวเอง
เรากลายเป็นฝืนไปเพื่อคนที่เขาไม่ได้รักในตัวที่เราเป็นนะในความเป็นเราด้วยซ้ำอ่ะ ก็โอเคยอมรับหลังจากนั้นก็ฮิลตัวเอง เอาเวลามาโฟกัสที่ตัวเองนั่นแหละ คล้ายๆกับมึงนั่นแหละมันทำอะไรไม่ได้ว่ะในจุดเนี้ยยอมรับอย่างเดียวค่ะแต่ว่าอะให้เวลากูถ้าบอกโอเค ย้ายสถานะกลับมาเป็นเพื่อนอะ ไม่เป็นเพื่อนได้ไหมอะ โอเคถ้าอยู่อยากจะเลิก เลิกไม่ต้องเจอถ้าจะตัดก่อนอะตัดจนกูโอเคแล้วก็กูจะบอกว่ากูโอเคเองมันต้องให้เวลาตัวเองว่ะ ถ้าอยากจะเป็นเพื่อนกันเหรออะขอเวลากูหน่อยกูทำใจก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมาแบบเป็นเพื่อนแล้วอยู่จะมาติดต่อกูไปเจอกันไปกินข้าว
เออ มึงเชื่อ เนาะ
ไม่ได้นะถ้ามาทำแบบนี้กับกูอะไม่ได้
เพราะอะไรถ้ามันได้เพราะอะไรรู้ปะเพราะว่า ไม่ได้แล้วต้องมีคุณค่าในตัวเองผู้หญิง
ให้กูฮิวก่อน ถ้ากูโอเคกูโอเค
เออให้
เพราะว่ากูเข้าใจว่าอย่างกูอ่ะเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ทุกคนนะ
เออ เออเหมือนกัน
เออไปกินข้าวไป hang out อ่ะเป็นได้แต่กูต้องอยู่ในจุดที่กูโอเค กูรับในจุดนั้นแต่ว่าอย่ามายุ่งกับกูอ่ะโอเคเป็นเพื่อนกันนั่นแหละกูไม่เกลียดกูไม่โกรธเพราะกูโคตรยอมรับในการตัดสินใจของคนอ่ะ อยากฟังแค่ว่าทำไมพอกูฟังแล้วกูอาจจะประมวลก่อนว่า โอเคมันเป็นแบบนั้นจริงไหม แต่กูไม่ตัดสินความรู้สึกเขานะอ่ะเขารู้สึกแบบนั้นมันเป็นความรู้สึกเขา That's okay เพราะว่ากู try my best เหมือนกัน
อืม
แต่กูจะไม่ทำอะไรเลยเว้ยหลังจากนั้นคือไม่เลยนะเจ็บก็คือเจ็บไหมเจ็บนะเจ็บอาจจะบล็อกเลยมึง จบ ไม่ต้องติดต่อกู เท่านั้นเลยเพราะว่าถ้าสมมติกูอยู่ในจุดที่กูเลือกมึงแล้วในจุดนั้นน่ะกูเชื่อว่ากูทุ่มเทมาก
ใช่
มากพอ
จริง
คำว่าเพื่อนเหรอกูขอคิดก่อนนะ คำว่า
ยังอีก
นี่คือความมั่นของตัวกูละหนึ่งอ๋อมันไลค์คือกูค่ะมาเดี๋ยวนี้กูได้หนึ่งไลค์ละ
เพราะอะไรเพราะ you working on yourself ไง you เลยมั่นได้อะ working on yourself นะ
มั่น อืม
รักตัวเองให้มากรู้คุณค่าของตัวเองนั่นแหละแล้วมันจะทำให้ you แบบ มั่น
แล้วมันจะรู้เองค่ะมึงเดี๋ยวมันจะหาทางกลับมา
กูก็ไม่อยาก ต้อง
มันขอมันอันนี้คือที่กูคิด
แล้วตอนที่กลับมานั่นแหละความมั่น
กูก็เลยแบบกูไม่รู้ว่ากูจะทำยังไงแต่ว่าสิ่งที่กูไม่ทำเลยก็คือ ไม่ตามไม่อะไรทั้งนั้นไม่แม้แต่กระทั่งให้ความสนใจใดๆเพราะว่าถ้ากูเลือกคนเนี้ย กูให้หมดเลยนะให้เท่าที่กูให้ได้ กูเอาทุกอย่างกลับมาหมดเลยไอ้เกดคนที่จะช็อกก็คือมึงค่ะ
อืม มึงแต่ตอนให้คือกูให้สุดๆจริงๆเหมือนกันนะ
โอ้โห อย่า
เพราะว่านี่ไงเพราะเรา be honest กับ yourself เหมือนกัน be honest with myself
อ่ะ อืม ระวัง
ฉัน
จะตัดสินใจอะไรก็คิดดีๆนะคะฮัลโหล อันนี้บอกไว้ก่อนไม่รู้บอกใคร <laughs> ไม่มีหรอก เพราะ when you realize you realize เลย ผู้หญิงเวลา
คือ
หมามันทุ่มเหมือนกันมึงมันทุ่มแล้วพอมันเลิกทุ่มมันเลิกเลย
มึงเลิกเลยเพราะอะไรรู้ปะ process ของการ healing อ่ะมันเริ่มขึ้นตั้งแต่ มัน gut feeling ที่มันบอกนะบอกกับผู้หญิงอะว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ละ กูเคยได้เท่านี้มาอยู่ดีๆมันลดลงไปนิดนึงอะผู้หญิงมันรู้สึกได้นะ
มันรู้สึกอยู่แล้ว
ถูกต้องแล้ว healing process ที่จริงมันเริ่มตั้งแต่ตรงนั้นละเพราะว่ามึงเริ่ม realize ได้แล้วว่ามันเปลี่ยน something มันเริ่มเปลี่ยนละ
อืม
มึงเริ่มตระหนักถึงสิ่งนั้นนะ เก็ตปะ
อืม
มันสะสมไปเรื่อยๆทีเนี้ยอยู่เริ่มรู้ละว่าถ้าผู้หญิงมันตัดสินใจที่จะไปมันไปเลยเหมือนกัน
ใช่จริงอันนี้จริง
อยู่เข้มแข็ง มากพอที่จะแบบผู้หญิงมันความอดทนมันสูงอย่างที่ลี่พูดอ่ะฉันก็ความอดทนสูงอยู่ก็ความอดทนสูงผู้หญิงทุกคนมีความอดทนแน่นอนผู้ชายทำผิดเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะเรามองข้ามอยู่ละเพราะเราคิดว่าถ้าคนคนนี้มันใช่อ่ะกูไม่ได้จะเลือกใครง่ายๆนะเรามา analyze อยู่แล้วว่าโอเคข้อดีข้อเสียของผู้นี้ผู้ชายคนนี้มันมีอะไรอย่างเงี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรมา balance กันอะมึง
ถูก
แล้ว healing process มันเริ่มตั้งแต่เรารู้ละว่าอะไรมันเปลี่ยนสิ่งที่เราได้รับมันน้อยลงอะ
อืม
เรา healing เลยเริ่ม healing เลยผู้หญิงอะ เรา working on yourself มากพอหรือยังเรารักตัวเองมากพอหรือยังเรา shift energy ตรงนั้นเข้ามาหาตัวเองได้หรือยัง working on yourself ให้มากๆให้มากจนถึงขั้นที่ว่ารู้ว่าตัวเองอะ มีคุณค่า ขนาดไหน เอางี้ดีกว่าแล้วตอนที่มันต้องเดินออกมาหรือว่าไม่ว่าจะด้วยวิธีการไหนก็แล้วแต่ที่จะ end relationship เนี้ยถ้ามันจะจำเป็นที่จะต้อง end จริงๆอะ you start healing process แล้วอะมาถึงจุดเนี้ยมัน that's it bye ทุกคนมี limit ของตัวเองอยู่แล้ว ฉันจะไม่บังคับด้วยนะ ว่าถ้าวันนี้เธออยากให้โอกาสเขาให้เลย ให้เลยนะฉันไม่บังคับให้เธอแบบว่าอย่าไปให้โอกาสผู้ชายนะมึงเดินออกมาเลยนะไม่ be honest with yourself เลย you รักเขาใช่ไหม เต็มที่เลยมึงเอาเลย มึงทำเอาจนมันสุดแล้วถึงจุดที่มึงสุดแล้วมึงจะออกมาแบบที่มึงไม่เจ็บเลย
อืม
อุ้ยเริ่มอินแล้วอะ แต่ว่าณเวลาที่อยู่ทุ่มเทต้องรู้ด้วยนะว่าชีวิตอะ มีหลายด้านนะ
อืม
ชีวิตไม่ได้มีแค่ผู้ชาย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 นะเว้ยชีวิตมีหน้าที่การงานเรื่องเงินเรื่องครอบครัวเรื่องเพื่อนไร้สาระ
ปวดหัวว่าพอแล้วค่ะเรื่องพวกนั้น
อย่าลืมนะว่าชีวิต you มีเรื่องอย่างอื่นเยอะแยะมากมายเลย
จริง
ถ้าจะแบบว่าไปเสียเวลากับเรื่องเรื่องเดียวอันเนี้ยจนทั้งหมดมันหายไปมันไม่มีแล้วอะมันไม่คุ้มเชื่อเถอะ
ไม่ได้เหมือนที่กูบอกว่าอะถ้ากูโดนบอกแบบเนี้ยตื่นมากูก็ยังต้องไปสอนนะ กูก็ยังต้องไปทำใช้ชีวิตกูนะคือเหมือนมันเจ็บปวดไหมมันเจ็บปวดนะแต่แบบไอ้เหี้ยชีวิตกูก็ต้องใช้ต่อไปก็ต้อง control มัน manage
ใช่แล้วการที่คิดว่าชีวิตมีเรื่องอื่นเนี่ยมันคือ one of the process that you healing yourself นะ
ถูก
คือเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่ you เริ่มที่จะเริ่มกระบวนการรักษาตัวเองอะ
เหมือนใช้ชีวิตอยู่กับมันอะไอ้จุดเปลี่ยนนั้นอะคือ
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
ใช้เวลาไปกับมัน
อืม
ทำความเข้าใจไปแล้วเหมือนแล้วเวลามันจะช่วยเอง สู้ต่อไปเอาพลังงานเอาไอ้ความรักความห่วงใยต่างๆที่เราเคยให้เขาน่ะกลับมาให้ตัวเอง
เอางี้อาจจะพูดให้เป็น shortcut ละกันว่าอย่าไปฝืน ฝืนแล้วมัน at the end อะมันไม่ work
อืม
ถ้าฝืนอะอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่แล้วเรายังฝืนอยู่ ฝืนที่จะเปลี่ยนตัวเอง ฝืนที่จะยังอยู่ต่อ ฝืนที่จะให้โอกาส ฝืนที่จะร้องไห้กลับบ้านมานอนร้องไห้ แล้วก็ยังจะ ฝืนฝืนฝืนอยู่นั่นอะ at the end of the day อะมันไม่ work อยู่แล้ว ไม่ว่าจะตัดสินใจที่จะออกมาวันนี้หรือว่า5 ปี10 ปีผ่านไปก็แล้วแต่มันไม่ work มันก็จะเจ็บอยู่อย่างนั้นแหละ มันก็จะฝืนอยู่อย่างนั้นแหละ
เหมือนที่มึงพูดนั่นแหละว่าเอาเวลาเอาอะไรมาทำเพื่อตัวเอง
ใช่
เพราะทีนี้มันโฟกัสที่สิ่งที่เราทำหรือตัวเราเองอ่ะมันก็จะเป็น flow อย่างนั้นเองอ่ะเหมือนตื่นมาแล้วอ่ะกูจะทำอันนี้แหละเออกูไปทำอันนี้ดีกว่ากูไปเจอเพื่อนดีกว่าทำนั่นดีกว่ามาแล้วเหมือนความสนใจของเราต่างๆมันกลายเป็นแบบจุดอื่น
ใช่ ใช่ เออ shift ไปอีกอย่างหนึ่งใช่ เพราะฉะนั้น thank you next ได้เลย EP นี้
Thank you man
thank you next เท่านั้น thank you next please
Next ไม่ว่ามันจะเจ็บแค่ไหนในจุดนั้นนะคิวตัวเองแบบเงียบๆอะไม่ต้องบอกให้แม่งรู้อะ
อืม ฉันชอบฉันชอบ
ไม่ต้องบอกให้แม่งรู้กู struggling แหละมันเจ็บแหละคนมันรักอะ
อืม
เจ็บแน่นอนแต่ว่าต้องทำเพื่อตัวเองมันไม่มีใครทำได้ดีเท่าเราอะทำเพื่อตัวเราเองอะ
สู้ๆค่ะ sis
หนูเชื่อในตัวซิสมากซิสมีดี หนูเชื่อว่าซิสทำได้ EP 5ของเราก็หัวใจว้าวุ่นเนาะ ตอบคำถามและก็ให้คำปรึกษาฉบับสาวๆให้พี่สาวของเราก็คือสู้ค่ะ สู้เท่านั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสู้ไปกับมัน
ถูกต้อง
ทำเพื่อตัวเอง มันเจ็บไหมมันเจ็บ
ทำเพื่อตัว
เจ็บแต่ก็หายค่ะมันเหมือนแผลที่มันบาดอะ ให้เวลามันหน่อย มันรักษา เราก็รักษาตัวเองไป
ใช่
ให้เวลาตัวเองอืม
ฮิว โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe is it like that
เออ เอ๊ะ
ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ฉันไม่เคยมีอ่ะ
Oh my god
What is it?
Did you see that?
Yeah.
แล้วกูทำอะไรก่อน อ่ะกูมาโหแล้วค่ะมัน something มันก็ออกมา
ปุ้มมาเลยมัน
ผู้เหมือนอี้เลยแบบว่า
fire มัน is like fireworks.
ผู้ แจ็คพอต แบบนั้นนะ
That's crazy. โอเค sis ปวดหัว
เราพูดกัน
ถ้าฉันอยู่กับ sis ถ้า sis เป็นแก๊งฉันนะตอนนี้นะ ฉันจะแบบว่า sis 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 นู่น six pack มาแล้ว six pack มาแล้ว sis
พูดเนี่ย3 นาฬิกาค่ะ
แซบอย่างเงี้ยมันเริ่มเยอะแยะมากมายโลก
3 นาฬิกาแล้วก็ทำอะไรนะนั่งสวยๆนั่งสวยๆแล้วก็
เชื่อ ถูก
เท่านั้น
ฉันขอให้เธอมัน
Love you ค่ะไว้เจอกันใหม่ EP หน้า
บาย <laughs>